สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ หก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาอัปเดตเงินเข้าเดือนพฤษภาคม เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งก็มี สาม กลุ่มด้วยกันนะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ อัปเดตล่าสุดครับเงินกลุ่มเปราะบางเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีการโอนช่วยเหลือ สาม กลุ่มนั่นก็คือเงินอุดหนุนหรือว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับอันนี้ก็โอนหกร้อยบาทนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็เป็นแบบขั้นบันไดเริ่มต้นนะครับอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็เงินเบี้ยผู้พิการนะอันนี้ก็มีสองกลุ่มครับแปดร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ช่องทางรายละเอียดต่างๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดนะอันนี้ก็จนถึงหกขวบหรือว่าหกปีนะผู้ปกครองที่มีรายได้เฉลี่ย ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีช่วยเหลืออันนี้ก็ต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับหกร้อยบาท ต่อเดือนนะครับโดยเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยนะครับเดือนพฤษภาคมกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้านะครับบัญชีให้กับนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองผู้ที่มีสิทธิ์นะครับก็คือวันศุกร์ที่สิบพฤษภาคมปีสองห้าหกเจ็ดซึ่งยึดหลักเกณฑ์จ่ายเงินเข้าบัญชีทุกวันที่สิบของเดือน แต่หากตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันหยุดราชการจะจ่ายเงินนะครับให้ล่วงหน้าก่อนวันหยุดนะอันนี้ก็เช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเดือนพฤษภาคมก็ระบุตามปฏิทินชัดเจน วันที่สิบพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยท่านสามารถตรวจสอบนะเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยหนึ่งตรวจสอบข้อมูลของท่านได้ที่ระบบตรวจสอบสิทธิ์เป็นประจำ หากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน ควรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้แก้ไขข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันซึ่งจะทำให้การติดตามของเจ้าหน้าที่เนี่ยรวดเร็วมากขึ้นนะครับ การตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนของท่านว่าใช้งานได้นะครับปกติหรือไม่นะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะครับก็จะมีช่องทางก็คือเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับอันนี้ก็เข้าไปตรวจสอบได้นะนะครับหรือแอปพลิเคชันทางรัฐนะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไว้รวมไปถึงแอปพลิเคชันเงินเด็กนะครับอันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้ได้นะค่อนข้างเข้าถึงหลายช่องทางนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเพื่อรับเงินโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรหากผู้ปกครองเด็กมีความประสงค์รับสิทธิ์ก็ยังสามารถลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตรได้ตลอดนะครับอ่านี่ก็ ไม่ยากนะครับยังไงก็ลองสอบถามหรือว่าติดต่อนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ พมจนะครับก็คือพมจังหวัดนั่นแหละนะได้นะครับหรือท่านสามารถโทรเบอร์นะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้านะครับได้นะหรือว่าเบอร์โทรสายด่วนกรมกิจการเด็กและเยาวชนครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับนั่นคือกลุ่มที่หนึ่งนะนะครับ มาดูกลุ่มที่สองนะครับผมกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือเป็นเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุนะครับผมนะในเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันครับรัฐบาลเนี่ยจะมีการโอนเงินช่วยเหลือนะซึ่งแน่นอนครับวันที่สิบของแต่ละเดือนนะถ้าไม่ตรงกับวันหยุดนะนะครับแต่หากตรงกับวันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะทำการจ่ายเงินเนี่ยนะครับในวันทำการนะตามปฏิทินนะซึ่งก็ระบุในเดือนพฤษภาคมก็คือวันที่สิบพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ โดยรูปแบบของการจ่ายนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะจ่ายเป็นแบบขั้นบันไดดังต่อไปนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับก็รับหกร้อยบาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับแปดร้อยบาทอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่านี่ก็เป็นกลุ่มของที่จะรับนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะนะครับ ต่อมาครับในส่วนของกลุ่มที่สามซึ่งก็อยู่ในกลุ่มเปราะบางเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับก็คือรับในเรื่องของเบี้ยผู้พิการนะครับแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทก็จะได้รับนะครับในวันที่สิบพฤษภาคมนั่นตรงกับวันศุกร์นะครับจ่ายตามเกณฑ์อายุนะครับผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับอันนี้ก็จะโอนเข้าบัญชีปกติ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อเดือนนะนะครับส่วนผู้พิการที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปก็จะได้รับเงินแปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับ ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนนะครับรับเบี้ยผู้พิการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ นะครับเลขที่สองห้าห้าอาคารหกสิบปี กรมประชาสงเคราะห์ถนนราชวิถีเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่าติดต่อหนึ่งสี่เจ็ดเก้า หรือท่านสามารถโทรเบอร์ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปดนะครับต่อสามหนึ่งหนึ่งหรือว่าสามหนึ่งสามได้นะครับเอาละ นี่ก็เป็นสามกลุ่มที่นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันครับสำหรับในเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือนะซึ่งก็มีการแจกแจงปฏิทินเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับวันที่สิบพฤษภาคมนี้เหลือไม่กี่วันแล้วนะนะก็จะเงินเข้านะครับผมเข้าไม่เข้าอย่างไร พิมพ์มาแบ่งปันอัปเดตกันให้กับทุกท่านรับทราบได้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ